สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทั่วประเทศทั่วโลก พ่อพ่อแม่แม่ทุกผู้ทุกคนนะฮะ มื้อนี้ก็สินำพาพี่น้องมาทางจังหวัดเลยพี่น้อง มาทางจังหวัดเลยเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ไปเล่นอยู่ที่บ้านติดต่อนะฮะ ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลยนะครับ มื้อนี้น้องก็เดินทางมาถึงแล้วฮะ ถึงแล้วช่วงเช้าๆ เนาะ ก็หาข้าวกินเนาะ พุ้นน่ะ เพิ่นได้ปิ้งหยังบุนี่ ปิ้งไก่บ่คือแม่นอิหยัง <laughs> อันนี้ช่วงเช้าเนาะพี่น้อง นะฮะ ตอนเย็นตอนแลงน้องก็เดินทางเข้ามาในงาน เป็นงานบุญบั้งไฟพี่น้อง บุญบั้งไฟประจำปีเนาะ นะครับ น้องก็เดินทางเข้ามาหลังเวทีแล้วพี่น้อง บาดนี้ มาหาไผแน่ ผู้ใดมาหาแน่นะฮะ <coughs> ก็ไปหาแม่ปีเนาะ นั่งเล่นกับแม่ปีพุ้นน่ะ ไปแง่สวงแม่ปีนั่นล่ะ ลาวแฮ่งหัวแฮ่ๆๆ ดีแม่ปี <laughs> นะฮะ แล้วก็ได้ถ่ายหลอกถ่ายรูปนะฮะ กับพ่อพ่อแม่แม่ แล้วก็มีคุณแม่ผู้หนึ่งนะฮะ เพิ่นขายสวนทุเรียนได้ 3 ล้าน 5 ว่าซั่นแล้วว่า ป๊าด ยาย เอาให้อีหล่าจักแสนแหน่เด้อ 3 ล้าน 5 ลาวให้จักบาทบุนี่ ลาวบ่ได้บอกเนาะ เอ้า เบิ่งคลิปลาวจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง
แม่หน่อยอยู่ เพราะว่าแม่ฝากมาให้เรื่อยอยู่
ขอบคุณค่ะ
บ่ได้ถ่ายรูปกับน้องเลย อันนี้แม่ให้พี่หมอน ปีที่แล้วจำแม่ได้บ่ ที่มากับ
พี่หมอนก็มี
ลาวให้จักบาทพี่น้อง อย่าว่าให้ 1,000 เด้อ 3 ล้าน 5 แหม อย่างนั้นจักหมื่นซะยาย <laughs> เอา เท่าใดก็ดีเบิดล่ะเนาะ ครับผม ก็ให้ครูหมอนอิงนำ 200 บ่นะครับ นะฮะ ก็สิมาเว้าเรื่องคุณแม่ผู้หนึ่งนะฮะ ลูกสาวลาวนี่ สอบมา 10 ปีแล้วล่ะ อีนางนี่ สอบมา 10 ปีแล้ว ลาวก็ 35 ปีแล้วเด้ ลาวสอบมาแต่เรียนจบปริญญาตรี 22 23 ปี ก็สอบมาเรื่อยนะฮะ บ่ติดจักเทื่อ ลาวว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติด ไปสอบแล้วก็แล้ว สอบหม่องใดก็บ่ติดนะฮะ มื้อนั้นคุณแม่ลาวนี่ก็เบิดแล้ว <coughs> ลาวว่า ลาวเห็นแต่อยู่ในคลิปนะ ลาวเห็นผู้นั้นอธิษฐาน ผู้นี้อธิษฐาน อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง คือลาวก็ติดตามอุ๋งอิ๋งตลอดคือกัน ลาวเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอด บาดนี้ลาวก็เลยลองเบิ่งกันนะ ลาวว่า จนว่าลาวไห้พุ้นล่ะพี่น้อง ลาวเลยอธิษฐาน อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง ให้พี่สอบครูได้เด้อ ปีนี้อีหล่า งวดนี้อีหล่า ว่าซั่น ลาวอธิษฐานแหมพี่น้อง อธิษฐานแล้วแล้ว อีนางไปสอบก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิได้เด้ ก็เฮ็ดได้แน่ เฮ็ดบ่ได้แน่จั่งซี้นะ บ่แน่ใจเจ้าของนะ ผลปรากฏออกมานะฮะ ประกาศผลสอบออกมา ได้ที่ 1 แหมพี่น้อง เป็นตาหน่ายบ่ ยายนี่ให้ว่าไห้กับหม่องเลย พ่อก็ไห้ แม่ก็ไห้ ไห้ใส่กัน <laughs> เหลือเชื่อนะฮะ ทั้งน้องผู้ลาวเข้าสอบ ลาวก็ว่า เอ้า ก็แปลกคือกัน ลาวว่า ลาวว่าก็แปลกคือกัน สิ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ ลาวว่าก็แปลกคือกัน บ่คิดว่าเจ้าของสิได้จ้อย พัดได้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อ แนวหมู่นี้นะฮะ ยายนี่ลาวเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลยนี่ยาย <laughs> ลาวไห้ว่าซั่นนะฮะ เอามาเบิ่งคลิปลาวจักหน่อย ลาวสิว่าจั่งใดพี่น้อง เอาเชิญครับ
สาธุเด้ออีหล่าเอ้ย ให้อันเอื้อยสอบครูได้ดีเด้อ บนซื่อๆ บนแล้วก็จมวิ่งวิ่งวิ่ง สอบได้บรรจุแล้วเรียบร้อย
แม่สิไห้แล้ว
ไห้ ไห้
ยุงกัดแก้ม เออ
ไห้ ไห้กับลูก ไห้กับพ่อนำ เพราะว่าเราสอบมาหลายเทื่อแล้วก็มีแต่บ่ได้ เราก็เลยมาเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ เบิ่งมาตลอด
นี่แหละบารมีอีหล่าพี่น้อง เห็นบ่ บุญบารมีสะสมสร้างมาแต่ชาติปางก่อนของอีหล่า มีพลังงานผลักดัน ให้ผู้ที่เขาเอิ้นว่าเบิดหนทางไปแล้ว หรือจนตรอกแล้วแม่พี่น้อง น้องสิซอยแน่ เพราะว่าเกิดขึ้นกับตัวผม ถ้าเรื่องใด ถ้าเฮาเบิดหนทาง หรือเบิดทางสิไปแล้ว ให้อธิษฐานโลด เฮ็ดจิตใจให้ว่าง จิตใจสื่อสารหาน้อง คือเห็นหน้าน้องนะ จำภาพน้องต่างๆ แล้วก็อธิษฐานบัดนี้ได้พี่น้องนะฮะ นี่มาเบิ่งช็อตต่อไปของคุณแม่อีกนะฮะ เอาเบิ่งแล้วสิเว้าจั่งใด
คือไปสอบมาทั้งหมดนี่ ทั้งมวลนี่กี่รอบอะครับ
โอ้ 10 ปีแล้วค่ะ
สอบมาเป็น 10 10 ปีแต่ว่า
ใช่ 10 ปีแล้ว
ไม่เคยได้
ไม่เคยได้เลย
แล้วครั้งนี้ได้ที่ 1 ด้วย สุดยอดครับ
ได้กลับมาดูแลแม่ตามที่เราพูดกับอุ๋งอิ๋งจริงๆ
โอ้ ก็จะเป็นอยากเป็นคือเขา เอื้อยเพิ่นผู้งามแล้ว เอื้อยเพิ่นอยู่จังซั่นล่ะ
ผู้น้อย ผู้น้อยอีหลี
ให้น้องไปเตรียมตัว
ไป
ขอบคุณหลายๆ
เมื่อกี้ได้เช็คเสียงเช็คซาวด์นะครับ
นั่นล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดบ่เชื่อก็เป็นตาเชื่อเด้ แนวมื้อนี้เนาะ นะฮะ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลพี่น้อง สิไปบังคับผู้อื่นก็บ่ได้ในแนวมื้อนี้ แล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่บุญ บุญต่อกันพี่น้อง บุญสมสร้างเขาเอิ้น คันคนเฮามีบุญสมสร้างต่อกัน บุญผลายู้นำกันแต่ชาติปางก่อนนี่ มันก็สิผลักดันให้สำเร็จนะฮะ ทุกเรื่องที่เฮาอธิษฐานนะครับ นี่ แนวมื้อนี้ อย่าลบหลู่นะครับ มันเกิดขึ้นได้ สิ่งปาฏิหาริย์นะฮะ น้องเป็นคนมีบุญบารมีสูงเด้พี่น้องนะครับ เป็นคนมีบุญมาเกิดนะครับ บ่ซั้นบ่เป็นจั่งซี้พี่น้อง บ่มีนักร้องผู้ใดดอกเป็นจั่งซี้นะฮะ เบิ่งได้เลย แปลก แปลกกว่าหมู่ เอาครับ บาดนี้ก็สินำพาพี่น้องมาเบิ่งอีหล่าน้อยขึ้นเช็คซาวด์เนาะ เอามาเบิ่งช่วงเช็คซาวด์พี่น้องเป็นจั่งใดจั่งใด รับมาหลอกมาไล่มาหลายแท้มาไล่ พุ้นน่ะ จักผู้ใดเดให้แน่เนาะ ถ่ายรูปกับพ่อๆ แม่ๆ นะฮะ บรรยากาศเช็คซาวด์ก็สิประมาณนี้นะฮะ แต่ละมื้อแต่ละคืน หลังจากนั้นน้องก็ลงไปล่ะครับ ก็ไปขอพรจากแม่หน่อยนะ ขอพรจากแม่หน่อยแล้วก็มาขอพรกับพ่อโจ ขอพรกับพ่อโจแล้วก็ไหว้พระ ไหว้พระก็ขึ้นคอนเสิร์ตครับ ช่วงคอนเสิร์ตบัดนี้ 5 ทุ่มครึ่งนี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย หว่านไก่น้อยบัดนี้ <laughs> ขนกะหลุด <laughs> แดงจ้ายไว้พี่น้อง คือไก่อันย้อมสีเนาะ นี่แหละคืองานของน้อง น้องอุ๋งอิ๋งนี่ ให้ไปเฮ็ดแนวอื่น น้องเฮ็ดบ่ได้ดอก ลาวก็เป็นเด็กน้อยอันบ่ได้ไปแข็งแรงปานนั้น ผู้จ่อยๆ น้อยๆ เองเด้พี่น้อง โอ้ย แขนท่อนี่ล่ะ น้อยๆ นะฮะ หน้าเฮ็ดแม่แย่อยู่เนาะ น้อยๆ เป็นตาฮักตัว ตัวจริงเพิ่น หน้าน้อยๆ ตัวน้อยๆ ย่างต้องมองต้องมอง เป็นตาฮักตัวอีหล่านะครับ บาดนี้เพิ่นก็รับมาลัยตัวพี่น้อง บาดนี้พุ้นน่ะ มาลัยก็เต็มคออาญาคือเก่ามื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งเอา สะออนมาลัยเนาะ เบิ่งพ่อยุทธคู่หมอนอิง เอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ช่วงลำเด้พี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็ขึ้นลำนำเขาเจ้าเด้ ขึ้นลำเนาะ พุ้นน่ะ ชุดลำเพิ่นเด้นี่ หมุนโตอลามงามตา เฮ้ยนะ อ้าว มันก็ลงมาก็เก็บข้าวเก็บของเมือซะละครับ กลับที่พักบ้านนี่เนาะ นี่ล่ะกิจวัตรประจำคืนประจำวันของน้องก็สิมีประมาณนี้นะฮะ ขอให้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อมันหมันมื้อนี้ มื้อนี้หวยออกเด้อมัน <laughs> วันที่ 1เนาะ อ้าวอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีครับ
นี่มา 380,000 ไหม
38
38 380,000เอา 360,000ซะลูก มันจะเข้าเลขพ่อ